ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันไหม เวลาได้ยินคำว่า ปะไปกางเต็นท์กัน มันก็จะเกิดอาการ แบบนี้
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
เอ้ย
หลังจากที่เราได้ set up เต็นท์กันเสร็จได้สักพัก ชาวแก๊งก็ตามมาสมทบ
เฮ้ยมีเสื้อให้ด้วยอ่ะ
เล่นน้ำเหรอ น่ะปั่นจักรยานไปเลย
เอ้ยปั่นจักรยานนะ
นี่ไง นี่ไง
มันปรับอันนี้ทำยังไงวะพี่หนุ่ย
นี่ไง อ้าวมันแข็งด้วยนะ
นี่ไงไม่ได้
นี่มันต้องไอ้นี่ออกมา เออ เฮ้ยทำไมกระดิ่ง ถามหาแลคโตบาซิลัส ถามหาสาวยาคู เหมือนไหม ลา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 
นอกจากจะมีจักรยานให้ปั่นแล้ว ที่นี่ยังมีสวนน้ำที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติให้เด็กๆได้สนุกคลายร้อนกันด้วยนะ
ฮ่าอ ลิส ว่าไง เฮ้ย ปาร์ตี้หมูกระทะ การมาแคมป์เนี่ย เป็นอะไรที่แบบมันต้องกินหมูกระทะ อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกินนะ หมูกระทะยืนกิน ต้องสั่งเลยนะ หมูกระทะชุดละ500 บาท อย่างคุ้มนะเนี่ย จริงๆเต็มกระมังเลยนะ เพราะว่าเรากินกันไปบ้างแล้ว นี่ ผักอีกเต็มเต็มตะกร้าเลยจ้า ลุย เป๊ปซี่ดีที่สุด
เออไม่เอา
มาในชุดด้วยนะ500เนี่ย คุ้ม สดชื่น อากาศดีอากาศดี ตอนนี้เราอยู่ที่ Rest Time Bamboo แบบเป็นทิว bamboo แบบทิวไม้ไผ่ตลอดทาง บรรยากาศคือแบบ สุดยอด เดี๋ยวเราพามา ชม รอบๆแล้วกันเนาะด่านแรกนี่คือแบบเราก็จะเจอจุดถ่ายรูปคือแบบเขามีเก็บรายละเอียดอะไรก็ค่อนข้างดีมา ในโซนที่ เขาเรียกว่าโซนสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบกางเต็นท์หรือไม่มีเต็นท์เขามีนี่เลย เป็นแบบ ห้องโดมเต็นท์โดมบริการ มีแอร์ด้วยสระว่ายน้ำด้วย นี่ ไม่รู้เด็กๆจะมากระโดดกันหรือเปล่าเช้านี้ แล้วก็ในแต่ละโดมเนี่ย ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย เราดูแอบส่องห้องนี้ก่อนก็ได้ เนี่ยก็จะเป็นแบบสวนไผ่ รอบๆตลอดแนวทางเดิน ห้องน้ำตรงแต่ละโดม ก็จะมี แบบนี้ด้านหลังนี่ก็มีอ่างล้างหน้าอยู่ข้างหน้า แล้วก็ แป๊บ นี่ ไพรเวทส่วนตัว จะบอกว่า เวลาเรามากางเต็นท์นี่แบบเรื่องห้องน้ำนี่อันดับหนึ่งเลย เราต้องมาส่องก่อน ว่า สะอาดไหม มี อุปกรณ์ให้เราครบหรือเปล่าลานกางเต็นท์เนี่ยก็ต้องแบบใช้ห้องน้ำรวมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ปะ แล้วก็ ต้อง เฮ้ยแอบเห็น ซึ่ง อันนี้เต็นท์ แบบเต็นท์กระโจมเต็นท์เบลของเขาเพิ่งเอามาลงใหม่นะรู้สึก มาถึงแล้วอันนี้เป็น ห้องน้ำเสมือน น้องทำความสะอาดอยู่เดี๋ยวเราไปฝั่งอีกฝั่งนึงแล้วกัน มีหลายไซส์หลายสีหลายทรงให้เลือก ขออนุญาตนะคะ ก่อนเข้าห้องน้ำก็ถอดรองเท้านิดนึง มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนี่อันนี้สำคัญเพราะว่า ห้องน้ำจะสะอาดก็คือแบบ ควรที่จะมีรองเท้าเปลี่ยนเนาะ มีอ่าง สองอ่างก็คือฝั่งผู้ชายฝั่งผู้หญิง สะอาดแบบเหมือนห้องน้ำในโรงแรมเลย นี่ เป็นไง สุดยอด โห ทำไม น้ำแรงจัง โอเค นี่เดี๋ยวจะให้ดูความเงาของพื้น คือสะอาดมากจริง เขาทำห้องน้ำเพิ่มแล้วนะถ้าใครที่เคยมา เรา ติดขัดเรื่องห้องน้ำไม่พออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาทำเพิ่มแล้วเป็นจุดที่อยู่ข้างหลัง Feel good feel good
โอ้ตรงฝั่งนี้ก็มีเต็นท์เพิ่มนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น deluxe เป็นเต็นท์แบบ deluxe ก็จะเป็นห้องเล็กลงมาหน่อย จาก family ก็นอนได้2 คน โอ้ เขาก็มีพร้อมนะเข้าไปดูไหม ว้าว เนี่ยบรรยากาศ ดีสุดๆ อันนี้กระเป๋าอะไร ไปเก็บหน่อไม้กัน
นะฮะนี่เราเห็น มีตู้เย็นมีไมโครเวฟด้วยนะครับ
จะบอกว่า ใครที่ดูคลิปเราจนจบ EP นี้นะ มีของรางวัลมาแจกแต่จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราบอก ท้ายคลิปดีกว่าเนาะ โอเค feel แคมป์เนาะ ก็ต้องมีแบบรอบกองไฟนิดนึง อุ้ย อุ้ยหนาว หนาวหนาวหนาว ได้ยินใครมาทำอะไร กุกกักกุกกัก เฮ้ย ขโมย ขโมยน้ำแข็ง
ไม่ใช่ขโมย ที่ร้านที่นี่เขามีน้ำแข็งฟรี24 ชั่วโมงครับ
เขาเรียกว่าบุฟเฟ่บุฟเฟ่
ฟรีน้ำแข็ง
เติมไม่อั้นนี่
เหลือเติมไม่อั้นเหรอ
เติมไม่อั้นเติมไม่อั้น
ยกไปถึงถึงเลย มา เรามาสรุปลานกางเต็นท์ที่นี่ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเล่า
เล่าแหม
ให้ฟัง ยังไงดีอ่ะเราเหมือนเราเริ่มต้นมาจาก โจทย์ที่แบบว่าอยากมากางเต็นท์แล้วก็แบบว่า อยากลองชวนเด็กๆที่บ้าน มาลองมาแคมป์กันแต่ทีนี้ทำไงล่ะครอบครัวเขาแบบ หนึ่งไม่มีเต็นท์
ใช่
สองไม่นอนเต็นท์หนักไปอีก่
ใช
สามกลัวอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันก็มีโจทย์สารพัดสี่คือต้องมีที่ที่แบบมีกิจกรรมให้เด็กๆด้วยคือแบบเหมือนเป็นที่ที่ support ทุกคนทีเนี้ยเราก็เลยไถดูในหน้า
ถูกต้อง
feed เนาะในหน้า Facebook ว่ามันจะมีที่ไหนที่แบบ
อืมอืมใช่
รองรับเราได้ทุกคนอะไรเงี้ยก็บังเอิญมาเจอที่นี่แหละ Rest Time Bamboo ทีเนี้ยมันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่า กางเต็นท์ได้ มีห้องพักมีแอร์แล้วก็มีกิจกรรม
โอ้
ให้เด็กๆอันดับแรกก็คือมีจักรยานให้ปั่นฟรีถ้าใครที่มาพักทั้งกางเต็นท์ทั้งเข้าห้องพักนะคะก็คือจักรยานปั่นฟรีแล้วก็ด้านหลังก็จะมีสวนน้ำให้เด็กๆด้วย
ใช่
ทีนี้ก็โอเคพอเราเจอปุ๊บเราก็ทักไปทางเพจเลยโอ้ยแอดมินก็ตอบดีมากให้ข้อมูลดีมากเราก็พอ search ดูแล้วก็เลยลองมาที่นี่ดูที่สำคัญคือแบบใกล้กรุงเทพด้วยอยู่แค่สระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนี่เองปกติถ้าไปสระบุรีก็จะนึกถึงแต่ชะอม
ใช่ใช่
มวกเหล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาถึง
ที่ลานกางเต็นท์เป็นยังไงครับ
คือ ที่เนี่ยจุดขายอ่ะเขาถ้าใครจะมาหาลานกลางเต็นท์แบบริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือที่เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ เราว่ามันก็เป็นอีก บรรยากาศหนึ่งที่แบบ เข้ามาปุ๊บแล้วเจอแบบสวนไผ่ แบบมี feel แบบญี่ปุ่น feel เกาหลีแบบ คือดีอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือกางเต็นท์นะถ้ากางเต็นท์ ในสวนไผ่เนี่ยอย่างเราเนี่ยตอนนี้ที่เรากางก็คือแบบ
ใช่โอ้โห
บอกเลยร่มทั้งวันร่มทั้งวันจริงๆคือแบบชิลๆบรรยากาศแบบ
ล่ม
ชิลมากอะไรอย่างเงี้ย
ชิลมากครับแบบนั่งโง่ๆได้ทั้งวันนะครับ
ใช่ แล้วก็แบบ เรามองว่าถ้าเรามาหน้าร้อนมันก็คงไม่น่าร้อนมาก เพราะว่ามันได้ร่มทั้งวันจริงๆเอามาถึงเรื่องของค่ากาง
ใช่ใช่ แพงไหม
ก็ไม่แพงก็มาตรฐานแบบมาตรฐานลานกางเต็นท์เลยอะไรเงี้ย
มาตรฐานใช่อืม
ก็คือคนละ200 บาทใครขี้ร้อนก็สามารถนำแอร์มาได้คือแอร์ไม่ตัดแน่นอนรับรอง 9,000 BTU ไม่เกินนะคะ ก็คือเครื่องละ200อะไรอีกเอาส่วนบ้านพักเนี่ยห้องพักก็จะเป็นเต็นท์โดม มีทั้งเต็นท์โดมแล้วตอนนี้ก็คือมีมาเพิ่มก็คือเป็นเต็นท์เบลเต็นท์ทรงเบลนะคะ มาเพิ่มอีก2หลัง ก็ค่าใช้จ่ายคืออันนี้เดี๋ยวลองทักไปทางเพจดูก็ได้นะคะ หรือว่าลองเข้าไป search ในเพจRest Time Bamboo ได้เลยว่าราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ลืมบอกสำหรับสายดื่ม
อ๋อ
ที่นี่สบายสายดื่มเลยบอกจริง
โอ้โห นึกว่าอะไร
คือน้ำแข็ง
โอ้โห ฟร
บุฟเฟ่
ี
ใช
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ไม่อั้น
่ ตักได้ตักเอาเลยครับ
ตักได้ตักเอานี่จะตักกลับบ้านเนี่ย
แต่ก็เกรงใจเขาหน่อยนะ
เกรงใจห้องน้ำ
ห้องน้ำโอ้เรื่องนี้สำคัญเรื่องนี้สำคัญ
เรื่องนี้สำคัญจะบอกเป็นคนที่ชอบกางเต็นท์นะแต่ว่า ขอส่องห้องน้ำก่อน คือความสะอาดหรือแบบสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำอาจจะไม่ต้องแบบหรูหราขนาดแบบโรงแรมอ่ะคือกางเต็นท์อะเนาะ แต่คือที่เนี่ย
โค
ห้องน้ำคือ feel แบบ
ตร
โรงแรมอ่ะ
อือหือ
feel แบบว่า
หรูมาก
ใช่คือกั้นเป็นโซนแบบมีทั้ง กั้นกระจก โซนเปียกโซนแห้งอะไรอย่างเงี้ยคือสะอาดมากน้ำเนื้ออะไรไหลปกตินะคะไม่มีปัญหาเลยชอบห้องน้ำนอนได้เลยอ่ะ
เอ๊ะ
<laughs> เข้าไปนอนได้เลยจริงๆส่วน มาในเรื่องของลานกางเต็นท์บ้างดีกว่าลานกางเต็นท์ที่เนี่ย จะมีอยู่2จุดก็คือมีตรงจุดที่เราอยู่กันตรงนี้ก็คือเป็นสวนร่มไผ่นะแล้วก็จะมีด้านหลังที่เป็นลานหินที่เป็นทั้งคาแคมป์ก็ได้หรือว่าใครจะเอาเต็นท์มากางก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ ใครที่เคยมาที่นี่แล้วอาจจะมีบ่นเรื่องห้องน้ำน้อยเพราะมีจุดเดียวตอนนี้ เขาเพิ่มให้แล้วนะอยู่
อ่า
โซนด้านหลังคือถ้าใครแบบเป็นทั้งคาแคมป์หรือว่าจะมากางเต็นท์ที่เป็นลานหินด้านหลังก็มีห้องน้ำเพิ่มอีกหนึ่งจุดแล้วนะคะเรียบร้อยก็คือดีก็คือ ปรับตามที่แบบลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
วกกลับมาที่ลานตรงนี้เรามั่ง
เออ
ลานตรงนี้เรา
ตรงนี้เป็นลานอะไรนะลานหิน
ก็คือเป็นลานร่มไผ่แล้วก็เป็นลานหินที่เป็นหินแบบหินคลุกอะไรอย่างเงี้ย หินก็จะเป็นหินคลุกแบบไม่ใช่หินกรวดเม็ดเล็กอะเป็นหินเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่หน่อย
ใหญ่
ซึ่ง
ปะปนกันไปครับมี
ก็
ใหญ่ทั้งเล็ก
เราใช้ ที่นอนพองลมอัตโนมัติหนาแค่3 เซนก็ไม่ได้แบบไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรแบบนอนสบายปกติเข่าเราไม่เป็นรอยนะ
จริงเปล่า
เข่าเราไม่เป็นรอย
อ๋อ
เข่าเราปกติ
เราเมคอัพไว้แล้ว
เรา retouch ไปแล้วหน้ากว้างของลาน
ไม่ใช่
ประมาณถ้าตรงจุดเนี้ยคือ4เมตร หน้ากว้าง4เมตร ซึ่งเต็นท์ที่วันนี้เราเอามาลงอ่ะก็คือวันนี้เราเอาตัวแซบบาอีคอลกิเลียมาเนาะ ซึ่งแซบบาตัวนี้มันหน้ากว้างไหนนะ3 เมตร 60มั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม
ก็คือลงได้พอดี
ร้านนี้จะไม่ค่อยมีหมาแมว ใช่ไหม
ไม่เห็นจะ
ไม่เห็นเลยดีมาก
มี เหมือนกันมีแมวอีเหมี
มีแต่แมวแมวตัวเดียว
ยวส้มนี่เราก็แอบเห็นเด็กๆปั่นจักรยานคือสอดรับ
เด็กๆปั่นจักรยาน
ทั้งครอบครัวใครจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนบางคนก็เป็นนะเหมือนกลุ่มเราที่แบบว่าเพื่อน เพื่อนไม่กางเต็นท์คือแบบอยากมาจอยกันอะอยากมาจอยด้วยอะ
แต่ร้านที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ4 ทุ่มปุ๊บ เงียบปั๊บ
เงียบจริงๆ
เงียบจริง
คือทุกคนให้ความร่วมมืออ่ะพอ มาพูดถึงเรื่อง ห้องพักที่เป็นเต็นท์โดมเนี่ยคือ เหมือนไม่ต้องแทบไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะเอาของกินมาเอาของกินมาแล้วกันเอาของกินมา คือเขามีทั้งตู้เย็นพร้อมมีไมโครเวฟด้วยถ้ามาก็อาจจะแบบเหมือนเอาของ สมมติเด็กๆกินของง่ายๆเข้าเซเว่นซื้อของแช่แข็งมาอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะแล้วก็แบบเอามาเวฟเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ครับ อืม
ส่วนใครถ้าแบบไม่ได้เตรียมอาหารมาก็สามารถสั่งหมูกระทะที่นี่ทานได้นะคะจะบอกว่าเรากินมาแล้วเนาะ
อืมอร่อยมากโอ้โหหมูกระทะ
แบบ คือเยอะมากอ่ะคือ500 บาทมีผักอะไรครบเลยมีหมูมี หมูมีเนื้อนะแล้วก็มีอะไรนะมีไก่เหมือนที่เห็นเลยที่ได้กินมีคุ้มอ่ะ
ที่สำคัญนะน้ำจิ้มนี้
เด็ด
รสเด็ดมาก
น้ำจิ้มเด็ดในเนี้ยไม่มีร้านอาหารไม่มีเป็นเหมือนมินิมาร์ทอะไรอย่างนี้เนาะถ้าใครจะมาจริงๆจะใกล้ๆตรงนี้จะมีตลาดอยู่ตลาดนึงคือใกล้ๆเลยแล้วก็มีเซเว่นคือแวะมาก่อนโอเค
จบ โอเคเราจบเลยว่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวสิ
อ้าวยังโอ้โห
เรามี เซอร์ไพรส์ เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อใช่เออเออเออ
เรามีเซอร์ไพรส์ คือเรา ได้ voucher มา แต่ไม่รู้จะขึ้นไหมเราได้ voucher มาสำหรับ ห้องพักเต็นท์โดมติดแอร์เป็นห้องแบบ deluxe นะคะ
อื
สำหรับ
ม
2ท่าน1 คืนพร้อมอาหารเช้าก็
ว้าว
สำหรับลูกเพจที่น่ารักของเรานะคะที่ติดตาม Wipa Channel จะมีมาให้1คืน มูลค่า
ทันทันทัน อ้าวนึกนึกติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ถ้ามาพัก วันเสาร์อาทิตย์วันหยุด นะคะก็อาจจะต้องแบบเหมือนจ่ายส่วนต่างในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์เนาะ 1,000 บาท เพราะปกติมันห้องเนี้ยจะเป็น 1,000คืนละ 1,600 บาท แต่ว่าจริงๆก็คือถ้ามาหาโอกาสมาวันธรรมดาได้แค่คืนเดียวก็ลางานมา ก็ได้เนอะคืนเดียวเอง
อืม
ได้ที่พักแบบชิลๆแบบนี้บรรยากาศแบบสงบสงบแบบนี้นะติดตามกติกาของเราได้ที่แคปชั่นนะจ๊ะ
นะจ๊ะ วันนี้เราก็ ขอตัวลากันดีกว่าเพราะไง เสียง
ไม่ใช่อะไรเขามา
ตัดอ้อยมาแล้ว
ตัดอ้อยตัดรถตัดอ้อยตัดข้าวโพดเข้ามาแล้วเดี๋ยวเสียงจะรบกวนทุกๆคนโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปแคมป์ไหนกันต่อ
โอเค ก็
ติดตาม
ตามเราด้วยนะครับ
เฮ้
โอเคนั้นเราก็จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ไปเก็บเต็นท์ก่อนเหมือนฝนจะมา
บ๊ายบายสิบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บรรยากาศดีนะ
อืม
เหมาะจริงๆเหมาะมาก
อืม อืม
ไป เราไปทำอะไรกัน
อะไรอ่ะ
ทำอะไรกัน
อะไร
หมูกระทะไง โอ้โห
ชาบูได้ไหม
ตามใจชาบูหมูกระทะได้หมดถ้ามันจะชื่น
หมูกระทะมัน ที่เคี้ยว